ทำดีแบบนี้กับทุกคนปะเนี่ย
กับพี่คนเดียวเถอะ
ฟิล ถ้าคบก็อยากคบนานๆ
ถ้าพี่อยากคบนานๆพี่ต้องให้ผมเป็นคนสุดท้ายของพี่นะ
แล้วฟิลอะ
พี่อนา นี่พี่ยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าผมอะ ไปไหนไม่ได้แล้ว ว่าผมอะ หลงพี่จนโงหัวไม่ขึ้นแล้ว ทั้งตัวและใจของผมอะ ตกเป็นของพี่ตั้งแต่วันแรกที่สบตากันแล้ว
เวอร์
ทำไมชอบตีผมจังเนี่ย
ก็ชอบพูดเวอร์อะ
ก็ความรู้สึกของผมมันเป็นแบบนั้นจริงๆถึงจะไม่ใช่ทั้งหมด อาจจะดูโอเวอร์ไปบ้างแต่ว่า ผมก็อยากบอกให้พี่รู้ว่า ผมอะเป็นของพี่แบบเต็มใจทั้งตัวทั้งใจเลย
ปากหวาน กินนะละกินนะละ